สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นผล test
มันก็ผ่านอยู่แล้ว
หู
ยังไม่ลงตัว
ฟังนับโบนะคะ
เออ
เป็นหูฟัง 7.1 นะคะ เป็น
ก่อนเพราะ
X98 นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ
อ่ะ
ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะคะ รอสักครู่นะคะเดี๋ยวขอตั้งค่านิดนึง
จ้ะ โอเคเหลืออีกหนึ่งตื่นพี่ก็ลองถามมันดู
นี่ค่ะ ได้ยินทั้งสองอันนะคะ
เหลืออีกหนึ่งตื่นพี่ก็ถามมันดูพี่ก็บอกมัน
ได้ยินทั้งสองข้างนะคะ
ว่ามันเปลี่ยนไป นี่หนูก็ไปกับพี่คนหนูก็ไปดูผ้า
จะเสียดายผู้ชาย
นี่ค่ะ
อย่างเธอ
แต่ของเขานั่งอยู่ในห้องที่หนูบอกพี่อะ
ใช้งานได้ปกตินะคะนี่ค่ะ ไฟ RGB ติดครบนะคะนี่ค่ะ
มันห้อง
ทั้งสองข้างนะคะ
ผ้าหนาๆเหมือนที่
ไม่ต้องไม่ต้องหนา
หูไม่ลอกนะคะ
ไม่ต้องหนาหรอกผู้ชายเราไม่ต้อง
ไม่ ต้องแค่อะไร
แล้วบางทีเราก็
ผู้ชาย
เหยียดนะคะ
นี่ค่ะ
ผู้ชายห่วยอย่างเธอ ทำไม
ใช้งานได้ปกติค่ะ
พาชีวิตฉันไปทางไหน